รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างกำลังหมดไปรฟทรถไฟไทยนะ <laughs> จะบอกให้
โลจิสติกที่ดีที่สุดในเวลานี้
รถไฟ
รถด่วนขบวนสุดท้าย แววดังฟังแล้ว
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างคือโบราณ แต่ณเวลานี้
ถึงทุกที่
ผมเห็นรถไฟไทยมาตั้งแต่สมัยเป็นรถจักรไอน้ำใช้ไฟเผาฟืนแล้วลากซุงเข้าโรงเลื่อย
ฉันนั่งโศกสันที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตา
ผมผ่านมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปี ผมยังมีลมหายใจอยู่ได้ถามว่านี่มันเลยจากความภูมิใจไปแล้วพี่ผมดำรงชีวิตยังไงกับสิ่งที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจไม่เคยพูดถึงผมเลย ไม่มีอะไรให้ให้ผมเลยแต่ผมยังมีรถไฟวิ่งบริการให้กับประชาชนได้วันนี้พวกผมยังมีกำลังตื่นเช้ามายังมียังมีทัศนคติว่าออกไปทำออกไปทำให้มันดีด้วยนะไม่ใช่ทำให้มันเสร็จนะออกไปทำให้มันดี
ปัจจุบันข่าวรถไฟชนแผงกั้นรางชนคนยังมีอยู่เนืองๆ
เมื่อไหร่จะทำให้มันเรียบร้อยไม่เกิดอุบัติเหตุ
มีจุดห้ามทางเสมอระดับทั้งชนิดเป็นทางการและลักผ่านลักผ่านนี่คือประชาชนเอาง่ายพฤติกรรมของคนไทยอย่างหนึ่งก็คือเอาง่ายเอาสะดวกตรงนี้ชุมชนเยอะเขาก็จะทำของเขาเองเอาอะไรมากั้นเองเทปูนเองอะไรเองก็ขับเข้าไปเองอะไรของเขาเองอย่างนี้มีเยอะมากและมีเพิ่มขึ้นแทบทุกๆปีกลับมาที่รถไฟทางคู่ที่ผมทำการแก้ไขปัญหาจุดตัดทางผ่าน ไม่ว่าจะเป็น ยูเทิร์น ไม่ว่าจะเป็น overpass ไม่ว่าจะเป็น underpass ที่ผมทำซึ่งสถิติวันนี้มันก็ลดลงไปเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ที่รถไฟมีมากมายทั่วประเทศทำไมไม่แปรรูปเป็นทุนแก้ปัญหาขาดทุน
ขึ้นรถไฟมาจากบ้านนอกมาถึงบางกอกมาเจอสาวชาวกรุง
ทั้งรางคู่ทั้งความเร็วสูงเกิดขึ้นมารางเดี่ยวเหลือน้อยลงจะทำให้เราเลิกขาดทุนไปได้ไหม
ได้ส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานกำไรเนี่ยมันไม่ได้เป็น direct profit ค่าขนส่งนะฮะทั่วโลกต่อให้ญี่ปุ่นด้วยเอารางอย่างเดียวก็ไม่กำไรครับที่เห็นว่ากำไรก็คือรอบญี่ปุ่นที่คุณไปเดินนั่นแหละฮะ ที โอ ดี มันนั่นแหละนั่นคือกำไรเหมือนปั๊มน้ำมันแหละครับน้ำมันอย่างเดียวไม่มีทางจะอยู่ได้หรอกครับไม่มีทาง stand alone อยู่ได้ แต่มันอยู่ได้โดยโดยรอบของมัน
ทำไมปล่อยให้ชาวบ้านรุกที่ดินของรถไฟเอาไปอยู่อาศัย
เราปล่อยปละหรือเปล่า
ยอมรับว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เรามีมากและมีมายาวนานไม่ใช่คนยากจนนะเป็นคนจนยากเต็มไปด้วยธุรกิจเยอะแยะมากมายไม่ได้มีรายได้อะไรให้กับการรถไฟเลยทางคู่ผมใช้วิธีการรื้อย้ายผู้บุกรุกทั้งหมดเราจับมือกับพอชหาที่ดินที่อยู่ถาวรให้กับตรงนี้เรามีเรามีหน่วยงานนี้เขามีงบประมาณเขามีเจ้าหน้าที่เขามีโนว์ฮาวมีทุกอย่างจับมือกับเขาร่วมกับเขาสกรีนก่อน
ทั่วโลกใช้ระบบรางสร้างความเจริญเป็นโลจิสติกส์สุดทันสมัยแต่ทรไทยเราคชจคิดช้าจัง
ฉันมองตามร ถลั่นสุดตา พูดรถดังมา มันบาดใจ
จีนมีสายทางรถไฟเยอะที่สุดตลอดระยะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่มันเติมไปได้เยอะมากทำไมมันบ้าคลั่งได้ขนาดนั้นผมถามว่ามันต้องฉลาดอย่างเขามันต้องมีนัยยะใดๆนั่นนะครับนี่นั่นคือบทเฉลยของมันทำไมญี่ปุ่นมันต้องใช้วิธีนี้ในการทำทำไมเยอรมันเวลาเราไปมันรู้สึกเนียนตาเหลือเกินในการขนของเขาเนี่ยเขาเขาไปไกลมากแล้วผมผมใช้คำว่าคือเขาบรรลุไปทุกอย่างแล้วมันเนียนตามาก
คือเราช้าไปหน่อย
เราช้าแต่เราได้ทำยังโชคดีที่เราได้ทำ จริงๆครับ
ถึงด้วยใจ
การรถไฟแห่งประเทศไทย
ดีและ
ถูกที่สุดด้วย
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมถึงรัฐบาลไทยคิดใช้ระบบรางสร้างความเจริญช้าไปนิดแต่เชื่อว่าน่าจะตามประเทศอื่นๆทันครับ
ขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยจง
เจริญ
จง
เจริญ
<laughs> และทันสมัยที่สุดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเบิ่งอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป อีสานเปี่ยมด้วยของดีศิลปะมากมีให้ชมมากมายวัฒนธรรมมันนำค่าเปี่ยมล้นยึดเหนี่ยวใจคนอีสานทั่วไป
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างคำนี้จากการรถไฟแห่งประเทศไทยอีกหน่อยคงหมดไปแน่นอนนะ <laughs> จะบอกให้
หน้าตาบ่งบอกที่มาอิริยาเปี่ยมด้วยน้ำใจชาวอีสานนั้นมีหลายเผ่า